ต้อนรับสุดหล่อของเราค่ะ ตรีชัยณรงค์มาแล้วจ้า แฟนคลับบ้านบารมีส่งเสียงต้อนรับให้การต้อนรับตรีชัยณรงค์ค่ะให้รู้ว่าบ้านบารมีก็รักเขาเช่นกันเสียงยาวไปยาวไป
ให้ว่าโง่ ให้ว่าบ่เจียมตัวกะสา ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิญมันว่าล้มเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดี พอใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้ดู ไว้เด้อ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น สวัสดีแฟนๆนะครับผมคนรักบ้านสามโนทุกคนเลยนะครับ ถึงยังเป็น คนที่เจ้า บ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้สิมีเท่าใด บอกกล้า สิฟัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้า ตลอดมาสิถือเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิดสิทอดใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้ดู ไว้เด้อช่วยพี่ตีหน่อยนะ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับดารารับเชิญสุดพิเศษครับพี่ตรีชัยณรงค์
ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมดีใจจังเลย ขอขอเสียงไมค์ขึ้นที่มอนิเตอร์คู่กลางนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์ ช่วงนี้หูไม่ค่อยดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนรักบ้านสามนอทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีคนรักบ้าน คณะรุ่งฟ้าบารมีนะครับผมกับคณะรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนะครับผมโอ้ยเอ่ยชื่อผิดขออภัยด้วยขอโทษ คุณใบอยู่ไหนอ่ะคุณใบอยู่ไหนอ่ะ มานี่สิ มานี่ก่อนเร็วๆ ขออนุญาตน้องนุแป๊บนึงนะ มานี่เร็วๆสิ จ๋าแป๊บนึงแม่ขอเคลียร์กับน้องใบก่อน พร้อมยัง พร้อมยัง เร็วเร็ว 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 อ่ะ จ๋าครับผม วันนี้ศิลปินเยอะมากนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณขอบคุณแม่นะครับขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานนะครับผมคณะ ลุงฟ้ากฤษฏาบารมีขอบคุณบ้านสามนอทุกคนที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้นะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่คนรักน้องๆคนรักคนรัก บารมีโชว์ในวันนี้นะครับผมที่ชมผ่าน stream live ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม ก็ ตอนที่คุยคุยกันไว้ก็บอกว่าอยากฟังเพลงเพลงหนึ่งที่อยากให้ผมร้องให้ผมอวยพรให้กับคุณนุกับน้องนุ่น วันนี้ผมก็เลยตั้งใจใส่สีขาวมาเพื่อจะเป็นเขาเรียกว่ากามเทพ เพลงนี้เพลงนี้อาจจะเป็นกามเทพอยู่หรอกแต่เพลงต่อไปอาจจะเป็นซาตานก็ได้ใครจะไปรู้ อ่ะ ผลงานเพลงนี้ผมได้ยินน้องสาวผมร้องไว้ก็เลยอยากจะหยิบมาฝากอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันฮะ ทุกคนคือหัวใจของพวกเขาทั้งสามคนนะครับผมทุกคนคือหัวใจของ ลุงฟ้ากฤษดาบารมีโชว์นะครับ รวมถึงน้องนุ่นด้วยนะครับ เจ้าตัวเล็กของเรา โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน คือคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคงเสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้ มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ ยังยืนหยัด ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจ ไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้ มา ผิด มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เอ่ยคำแม้ไม่เห็นงาม โปรดให้เกียรติฟังสักครั้ง สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา ผมเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิเผยคำ แม้ไม่เอ็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครั้ง สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ทุกคนคือหัวใจของน้องๆทุกคนเลยนะฮะขอบคุณที่ ให้ศิลปินตัวเล็กคนนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับผม ก่อนที่จะส่งเข้าเพลงต่อไปฮะพี่ตีขอพูดความในใจอะไรสักอย่างหนึ่งครับวันนี้แบบพี่ตีดีใจมากเลยนะครับดีใจมากๆที่ ไม่ว่าจะเป็นน้องที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะครับที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้ได้มายืนอยู่บนเวทีของ สามนอนะครับก็ต้องบอกว่าดีใจครับเชื่อไหมว่าการที่พี่ตีมามารับเชิญในวันนี้มาร่วมมาร่วมงานไหว้ครูในวันนี้พี่ตีถูกยกเลิกงานไปหนึ่งงาน จริงๆครับถูกยกเลิกงานไปหนึ่งงานเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ตีจะไปรับเชิญน้องน้องนุ่นแล้วก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตของทั้งสามนอเนี่ยในวันที่สาม แล้วแล้วผู้จัด ผู้จัดบอกว่าถ้าพี่ตีมาวันนี้แล้วอ่ะเขากลัวว่าวันนั้นจะมีผลกระทบกับงานของเขาผมก็เลยบอกว่า ไม่ได้ครับผมรับปากกับแม่ไปแล้วผมรับปากกับน้องมาแล้ว สำหรับผมผมมองว่า คนรักน้องยังไงก็ตามน้องอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสำหรับพี่ตีกับแค่หนึ่งงานแต่ได้มาหาพี่ๆน้องๆคนรักน้องในวันนี้มันคุ้มค่าที่สุดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงผมโดนยกเลิกงานจริงๆในวันที่สาม ธันวาที่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมได้รับปากแล้วผมเป็นคนไม่อยากผิดสัญญาแล้วก็ผมได้ลั่นวาจาออกไปแล้วผมก็เลยเลือกที่จะ มางานคุณแม่แล้วก็มางานน้องดีกว่านะครับ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันเอาไม่ดราม่าดีกว่าอันนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนะครับผมก็ขอบคุณนะครับฝากศิลปินแก่ๆคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ไว้ในหัวอกหัวใจพี่ๆน้องๆบ้านสามนอด้วยก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนะอาจารย์นะขอถอดพวงมาลัยก่อน เดี๋ยวนะครับอาจารย์ ขอฝากพวงมาลัยหน่อยได้ไหมฮะ ใส่ชุดนี้แล้วมันอึดอัด มีคนขอ มีคนมีคนตอนที่ผมบอกว่าผมจะมางานนี้เซ็กซี่ไปหน่อยไหม มีคนบอกว่า ยายหนูของเราก็ชอบเพลงนี้แล้วก็ยายหนูร้องไปแล้วเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นเป็นกามเทพไปแล้วตอนนี้ขอเป็นซาตานแล้วกัน แสดงว่ายายหนูชอบเพลงนี้ก็แสดงว่ามันมีอะไรความอยู่อยู่ในใจของยายหนูอยู่เหมือนกันแหละเพลงเนี้ย อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองฟังเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่งจากพี่ตีก็แล้วกันฮะ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที เธอเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ ช่วยพี่ตีร้องหน่อยนะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่เสลออยากร้อง ที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขา อยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างจะแทบสลายลงทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที เธอเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการจะต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจรักเราผิดตั้งแต่เลิกนะ พิเศษให้กับยายตัวเล็กของเราแล้วกันนะ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครแนวแนวรักสามเศร้าเราสามคน โอ้ ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ ต้องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจ ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นธุระของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจเพราะเราผิดแต่เริ่มแล้ว ขอซ้ำอีกสักทีได้ไหม ไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสนใจ รักพี่มันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว หยอกน้องครับหยอกน้องครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเวลา ส่งช่วงต่อให้กับทีมงานของ รุ่งฟ้าบารมีเอารุ่งฟ้ากฤษดาบารมีโชว์กันแล้วกันนะสวัสดีครับ